สำหรับดวงดาวในช่วงธันวาคมนะคะมีดาวพระเกตย้ายภพเรือนนะคะเข้าสู่ภพสุภะของชาวกุมนะคะประกอบกับมีดาวไปสัมพันธ์กับเรื่องเงินหลายดวงนะส่งผลอย่างไรบ้างในทิศทางเรื่องเงินทองของชาวกุมและโชคลาภไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีกุมรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับในช่วงครึ่งแรกนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนะคะมีดาวขยับย้ายสองดวงนะคะคือดาวเก้ากับดาวหกนะคะดาวเก้าก็คือดาวพระเกตนะคะย้ายวันที่สี่ธันวาในขณะที่ดาวศุกร์ย้ายวันที่ห้านะคะเรียกว่าก็เป็นช่วงเวลาไล่เลี่ยกันในช่วงครึ่งแรกธันวาคมนะคะดาวพระเกตนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังที่มองไม่เห็นเดือนนี้จะเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะเรียกว่าไปกระตุ้นความหมายในเชิงเรื่องความเจริญความก้าวหน้าเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องความคิดนะเรื่องของอะไรที่เป็นเชิงจินตนาการความนึกคิดต่างๆนะคะมีดาวไปกระตุ้นอยู่นะคะส่งผลกับชาวกุมนะคะช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับงานการที่ต้องใช้ความคิดเยอะนะไม่ว่าจะออกแบบสร้างสรรค์แก้ปัญหานะคะรวมไปถึงมันเป็นภพเรือนเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะช่วงนี้จะมีเกณฑ์ชีวิตจะใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะคะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงการงานนะหรือชีวิตก็เกี่ยวพันกับเรื่องของความเจริญก้าวหน้าสิ่งที่เป็นความขยับคืบหน้าในชีวิตทั้งการงานและการเงินรายรับด้วยนะคะพระเกตส่งผลให้ชาวกุมนะคะก็มีการ กระตุ้นนะเรื่องเดินทางได้บ่อยขึ้นนะเนื่องจากอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะบางทีก็เป็นเดินทางเพื่อ พักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวก็ได้นะหรือเป็นเชิงเดินทางเพื่อธุระปะปังการงานนะเรียกว่า ไปนู่นมานี่เที่ยวไปเที่ยวมานะคะหรือภารกิจทางการงานมักจะสัมพันธ์กับเชิงระยะทางซึ่งไกลกว่าปกตินะคะสำหรับดาวพระเกตกระตุ้นเรื่องของความก้าวหน้าในขณะเดียวกันก็กระตุ้นเรื่องความฝันด้วยนะช่วงนี้จึงมีเหตุใครฝันแปลกๆนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่เรื่องของลางสังหรณ์จิตสัมผัสก็เข้ามามีบทบาทก็คือแม่นยำเป็นพิเศษสำหรับชาวกุมนะคะดาวศุกร์นะคะโคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะไปสัมพันธ์กับดาวอังคารอยู่ตรงกันข้ามนะสำหรับคู่นี้นะคะก็จะกระตุ้นทั้งเชิงเรื่องวินาศและเรื่องอรินะคะดังนั้นชาวกุมนะถือว่าจะมี การไปเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาค่อนข้างเยอะด้วยนะเรียกว่าความเจริญก้าวหน้าโอกาสก็มีมาในขณะเดียวกันหลายสิ่งช่วงนี้ก็จะเหน็ดเหนื่อยเป็นพิเศษเนื่องจากดาวการงานนะคะยังคงอยู่ในภพเรือนอรินะแล้วมีดาวศุกร์ไปอยู่ร่วมด้วยนะคะจึงเป็นเหตุเรื่องงานบางอย่างถูกโยนถูกมอบหมายมาให้นะแล้วก็มีเรื่องของความยุ่งยากเหน็ดเหนื่อยตามมาด้วยนะคะงานการมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะแต่ก็มักจะยากจะเหนื่อยหรือว่ามีความสลับซับซ้อนมากกว่าเดิมนะคะ อาจเป็นเชิงเรื่องของการใช้จ่ายเงินก็ได้นะก็คือใช้เงินแก้ไขปัญหาเรื่องบ้านเรื่องครัวเรือนเรื่องครอบครัวได้ด้วยนะเป็นจุดรั่วไหลของชาวกุมในส่วนหนึ่งนะคะสำหรับดาวช่วงนี้นะคะยังคงมีดาวไปรวมอยู่ในภพกัมมะสองดวงก็คือดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะคะ ยังคงเป็นเชิงติดต่อสื่อสารประสานงานนะช่วงนี้ใช้คำพูดวาทศิลป์เอกสารติดต่อวิ่งเต้นนะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องได้เงินและได้รับผลนะคะจะมีกิจกรรมในเชิงเรื่องของลูกค้าหุ้นส่วนค่อนข้างเสถียรนะช่วงนี้ก็คือจะอยู่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาการติดต่อในขณะเดียวกันงานก็มักจะต้องอาทำในเชิงแก้ไขด้วยนะอาจจะไม่เสร็จในครั้งเดียวทำหลายครั้งนะคะหรือว่าการงานอยู่บนความไม่ราบรื่นนะแต่ก็เป็นไปด้วยความเจริญหรือแก้ไขได้ก็ขยับไปเรื่อยๆนะคะมีเหตุช่วงนี้นะคะให้เซ็นสัญญานะเกี่ยวข้องกับเอกสารที่สำคัญนะคะหรือว่าเรื่องของการงานช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ได้ลูกค้าเก่าๆมาเกื้อหนุนนะแหล่งการเงินการทองเดิมหรือความสามารถความเชี่ยวชาญดั้งเดิมของเราถูกงัดเอาออกมาใช้นะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่บางสิ่งค่อนข้างดีสำหรับชาวกุมในขณะเดียวกันปัญหาสลับซับซ้อนการแก้ไขวิ่งเต้นต่างๆก็เยอะด้วยนะคะสำหรับชาวกุมนะคะช่วงนี้การติดต่อสื่อสารเป็นเงินเป็นทองนะเรียกว่าหากเราไปหยิบจับทำด้วยตนเองนะคะก็มีเกณฑ์ได้หยิบจับรับเงินในขณะเดียวกันนะคะมันจะมีเชิงความรั่วไหลบางทีมันเป็นเชิงเสน่หานะคะใช้สอยไปกับเรื่องของความพึงพอใจของเรานะเรียกว่ามันเป็นความรั่วไหลที่เราเต็มใจก็ได้บางทีก็เป็นเรื่องครัวเรือนนะคะบางทีก็เป็นเรื่องคนรักหรือคู่ครองก็ได้หรือบางทีก็เป็นการไปช่วยเหลือเพื่อนนะซึ่งบางทีปฏิเสธยากหรือว่าเป็นคนที่เคยเกื้อหนุนเรามาก่อนนะคะสำหรับเรื่องราวในบ้านในครัวเรือนนะคะเดือนนี้ดาวศุกร์จะเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะเขาจะไปเล็งกับดาวอังคารนะซึ่งมันเป็นคู่ส่งเสริมแหละแต่มันเป็นภพเรือนที่มักเป็นไปในเชิงรั่วไหลหรือมีปัญหาซับซ้อนบางทีเป็นเชิงความสัมพันธ์พี่น้องเครือญาตินะคะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือบางทีไปเคืองกันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะนอกจากนี้มันก็หมายถึงรายจ่ายที่ไม่อยากจ่ายก็ได้นะมีเหตุจ่ายใช้สอยกับเรื่องภารกิจบ้านครัวเรือนนะคะดาวคู่ครองนะคะเดือนนี้เข้าสู่ภพเรือนกัมมะมีกำลังที่ดีขึ้นนะก็ถือว่าอาจจะพึ่งพาได้มากขึ้นนะกับการไหว้วานช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะอาจจะเป็นเชิงทำมาหากินร่วมกันมีภารกิจในเชิงผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้นะช่วงนี้อาจจะมีลักษณะร่วมมือกันเพื่อเงินก้อนบางอย่างนะหรือคุณได้พึ่งพาคู่ครองมากขึ้นในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวกุมนะคะเดือนนี้ดาวเสาร์ที่เป็นองค์เกณฑ์นะคะโคจรเดินหน้านะถือว่าภารกิจในเชิงหัวหน้าครอบครัวนะผู้นำหรือว่าเป็นคนที่จะต้องรับบทบาทหลักเนี่ยก็จะเดินหน้าด้วยเช่นกันดังนั้นบางทีมันเป็นเรื่องภารกิจในครัวเรือนนะที่เราจ่ายเพื่อความรักความหวังดีหรือว่าเป็นเรื่องหน้าตาทางสังคมการใช้เงินเพื่อความพึงพอใจส่วนตัวนี้ก็จะเป็นความรั่วไหลในแบบหนึ่งของชาวกุมนะคะ สำหรับในเชิงเรื่องทางสังคมนะคะ ชาวกุมที่ทำงานกลุ่มงานทีมนะคะ สัมพันธ์กับเพื่อนเยอะหรือว่าเรื่องพี่น้องนะ เดือนนี้ยังคงอยู่ในภพอรินะคะ และมีดาวศุกร์โคจรมาสัมพันธ์กัน ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องเพื่อนมาขอความช่วยเหลือทางการเงินนะคะ ใช้เงินไปกับเรื่องของ สังคมนะ บางทีเข้ากลุ่มเข้าทีมหรือว่าการเป็นสปอนเซอร์นะ จ่ายเงินเพื่อใส่ซองช่วยเหลือนะคะ หรือมีงานทางสังคมเข้ามาให้เราต้องควักเงินนะไปเกี่ยวข้องนะคะ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นเดือนที่ดาว ส่งเสริมนะไปอยู่ในภพเรือนที่เป็นความรั่วไหลนะคะ ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ต้องระวังนะ หลงไหลง่ายนะคะ หยิบจ่ายใช้เงินหรือว่าไปเลี้ยงดูใครนะด้วยความเสน่หานะคะ หรือว่าการใช้เงินช่วงนี้ก็เป็นไปด้วยความพึงพอใจนะ หรือไปหาซื้อของราคาสูงราคาแพงเพื่อให้เป็นรางวัลกับตนเองนะคะ ในเชิงเรื่องของสุขภาพนะคะ เรามาระวังเรื่องอาหารการกินนะ ช่วงนี้ดาวศุกร์นะคะ อยู่ในภพเรือนวินาศบางทีมันเป็นเรื่องเดือดร้อนจากอาหารนะคะ อาหารไม่ย่อยนะ อาหารเป็นพิษอาหารไม่สะอาดนะคะ เรื่องของเรี่ยวแรงกำลัง ยังคงอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถือว่าบางวันก็ดี บางวันก็เหนื่อยง่ายอยากพักผ่อนในขณะที่งานการก็มีภารกิจรับผิดชอบนะคะ เรียกว่าบางครั้งมันต้องฝืนใจนะ ทำงานให้สำเร็จลุล่วงทั้งๆที่ร่างกายก็อาจอยากจะพักผ่อนนะคะ เป็นระยะเวลานะคะที่ดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนสุภะข้ามปีไปนะ ช่วงนี้อาจจะมีไอเดียเยอะความคิดมากนะ หรือเป็นเชิงเรื่องอยากจะหยิบจับทำหลายสิ่งนะ แต่เงินในกระเป๋าก็อาจจะต้องจัดสรรในความเป็นจริงด้วยนะคะ รวมไปถึงเรื่องความฟุ้งซ่านคิดเยอะคิดมากนะ บางทีก็วกวนจับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะ เป็นภาพรวมดวงชะตาชาวกุมนะในช่วงครึ่งแรกธันวาคมนะคะ ที่จะมีทั้งเรื่องเงินทองมีโอกาสนะที่ยังคงหาได้นะคะ ในขณะเดียวกันปัญหารายล้อมค่อนข้างเยอะนะ ต้องใช้ความสามารถปฏิภาณไหวพริบของชาวกุมในการแก้ไขนะ ในการที่จะผ่านพ้นและมีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ ดาวพระเกตุส่งผลดีกับเรื่องงานการที่ต้องใช้ไอเดียความคิดแหวกแนว บางคนฝันดีฝันแปลกๆฝันเป็นมงคลนะแล้วไปได้เป็นโชคลาภอันนี้เป็นเรื่องเฉพาะตัวนะคะ ก็ขอให้ชาวกุมนะคะ ช่วงนี้หยิบจับสิ่งใดอยู่นะ ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ได้หยิบจับรับเงินก้อนก่อนสิ้นปีนะคะ ดาวพระเกตุยังคงเกื้อหนุนชาวกุมนะ ในเชิงเรื่องมักชักนำโอกาสนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รวมทั้งโชคที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ขอให้ได้สมดังตั้งใจกันทุกประการนะคะ สำหรับชาวกุมที่สนใจเรื่องการให้การบริจาคนะคะ ได้ทั้งกุศลได้ทำบุญนะ แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ ไปรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคจากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชน เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิด อุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด หนึ่ง ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ